เดี๋ยวแชร์ก่อนนะครับ โอเค
ให้พี่เริ่มก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ครั้งนี้ถือเป็นครั้งสรุปนะคะ แล้วก็ ผลของการ PLC สำหรับกลุ่มเราเนี่ย ที่ว่าประสบความสำเร็จดี เพราะว่าของเมย์เนี่ย จากที่เราดูแผนเนาะแล้วเราก็ปรับแผนจนครั้งสุดท้ายเนี่ย ถือว่าดีมาก เพราะว่าทั้งสื่อที่ลงถึงเด็ก
อืม
แล้วการเข้าร่วมกิจกรรมของเด็กเนี่ย คือสมบูรณ์แบบมากวันนี้นะคะ ก็คือไม่มีข้อติ แล้วก็สื่อค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็นักเรียนได้ คือมีการวัดผลประเมินผลเด็กรายบุคคลด้วยว่าเขาได้หรือไม่ได้
อืม
นั่นคือสิ่งที่สำคัญสำหรับแผนการสอน แต่ว่าขอเสริมอันนี้เสริมนะคะ ไม่ได้ติ เพราะว่าเห็นทำบัตรคำให้เด็กอะเนาะ
สวยนะ
แล้วก็คือมีการสุ่มให้เด็กอ่าน ที่อยากให้เพิ่มตรงที่ว่า พอเราทำติดบนกระดานเสร็จแล้วอะเนาะที่เด็กเอาไปแปะแยกปะวิสันทนีกับไม่ปะเสร็จแล้วเนี่ย เราสรุปอีกครั้งหนึ่งด้วยการเนี่ยให้เด็กเนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยออกมาว่าอ้าวกลุ่มเนี้ยมันจะได้คละกันใช่ไหม กลุ่มเนี้ยกลุ่มแรกออกมาซิว่าของใครประวิสันทนีอยู่ฝั่งนี้ คือเขาชูบัตรคำของเขาแล้วไปยืนข้างหน้าห้องอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่าหนึ่งวัดผลรายบุคคลได้อีกครั้งหนึ่งด้วยก่อนเป็นการสรุปบทเรียนตอนท้าย เพราะว่าตอนท้ายเมย์จะมีใบงานเพื่อให้เด็กวัดผลอยู่แล้ว แต่ใบงานตรงนั้นเนี่ยเราสามารถสั่งเป็นการบ้านได้
อืม
หลังจากที่เราสรุปบทเรียนร่วมกัน เราสามารถใช้สื่อตรงนั้นเพิ่มได้อีก เพราะว่าที่มองว่ามันใช้สื่อคือทำสื่อมาดีมากแต่ว่ามันใช้สื่อที่กันการอ่ะน้อยไป
อืม
บางคนไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราให้แต่ละกลุ่มมาสรุปเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะของใครกลุ่มนี้ป่าวิสันทนีอยู่ฝั่งนี้ ไม่ป่าอยู่ฝั่งนี้ เราก็จะแยกเด็กได้อีกครั้งหนึ่งแหละว่า เด็กเข้าใจไหมที่ตัวเองถือมาเป็นปะหรือไม่ปะ เนี่ยได้อีกอันหนึ่งจากสื่อที่เขาทำนี่แหละ ซึ่งทำดีอยู่แล้วแค่เพิ่มกิจกรรมแทรกไปนี้เป็นการสรุปบทเรียนพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งแต่ละกลุ่ม
อืม
แล้วเด็กก็สามารถอ่านได้แต่ละคน
อืม
เนี่ยแหละเป็นการสรุปบทเรียนที่ดีเลยโดยใช้สื่อที่เรามีนี่แหละ เพิ่มให้แค่นี้เอง แล้วก็รอบหน้าเนี่ย ถ้าเรายังได้อยู่กลุ่มเดียวกันเนี่ยที่อยากมองให้มองถึงแผนที่มันมีปัญหาจริงๆที่เราจะเอาไปทำ PA ทำ PA แล้วเราจะได้เอาปัญหาของแผนเนี่ยที่เด็กกลุ่มเสี่ยงกลุ่มอ่อนเนี่ยไปต่อเป็นวิจัยชั้นเรียนซึ่งเราต้องส่งอยู่แล้วอ่ะมันจะทำให้เราเสร็จกระบวนการเพราะสื่อก็มีแล้วแผนก็มีแล้ว แค่ทำวิจัยเพิ่ม
อืม
เราก็จะได้งานครบหมดเลยส่ง PA ได้ด้วย เป็นประเด็นท้าทายได้ด้วยคือเราจะยิงปืนนัดเดียว เราจะได้ทั้งวิจัยและประเด็นท้าทาย คราวหน้าเรามองแผนที่มันเป็นปัญหาจริงๆจริงๆอ่ะดึงมาสอนก่อนก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องสอนเรียงตามไอ้นี่หรอกเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วถ้าเราสอนวิชาเดิมๆอ่ะเราจะรู้ปัญหาอยู่แล้วว่าเรื่องอะไรที่มีเป็นปัญหาที่สุดใช่ไหม พี่ก็ฝากไว้ถ้าได้อยู่กลุ่มเดียวกันอยู่นะ <laughs> มีแค่นี้ค่ะขอชื่นชมสุด
ขอบคุณค่ะ
สุดสุดแรงใจเลยเพราะว่าวันนี้สื่อดีมาก
ใช่สื่อเยอะมากค่ะ
แล้วเด็กเด็กได้ร่วมทุกกิจกรรมคือฟูนอ่ะฟูนมากวันเนี้ย
จริง หลากหลาย
กวนกวนอยู่
แต่สนุกอยู่นะวันนี้ก็แอบลุ้นน้อง
ใช่ใช่
ใช
ควี่นแต่ว่าก็เห็นว่าแบบ
เออ ตอนใบ้คำเด็กก็ชอบนะลุ้นดี
ความร่วมมือดีใช่
<laughs> ไอ้ครูข้างหลังก็แอบใบ้ไปด้วยยังเดาไม่ถูกเลย
ตื่นเต้นด้วยนะ ก็คือหนูกับเหล่าซือก็นั่งลุ้นว่าต่อไปพี่เมย์จะเอาอะไรขึ้นมาอีกนะอะไรเงี้ย
เอ
เออ
ขนาด
อ
คือมันตื่นเต้นทั้งตลอดไง
เราเป็น ครูผู้ร่วม
ครบเลยบัตรคำเพลงเกมใบงาน
เราใช่
ใช่
โอ้โห
ใช่ตัวสุ่ม วงล้อที่มีมาเพิ่มใหม่ใช่ไหมคะวงล้อ
ตื่นเต้นตลอดแล้วเด็กมันก็เลยตื่นเต้น
เหมือนได้แบบว่าพร้อมที่จะทำกิจกรรมตลอดเวลามันไม่มีช่วงที่มัน dead air ค่ะพี่เมย์เหมือนมันมี
อืม
อะไรหน้าอะไรหน้าอะไรหน้าขึ้นมาอย่างเงี้ยให้เขาแบบว่า
ขอบคุณนะคะ
ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่เราสอนมาแล้วเนาะแต่ว่าพี่เมย์สามารถเอากิจกรรมมาดึงความสนใจให้
เด็กก็ยังตื่นเต้นไง เนาะ
พี่เมย์
เด็กดูแบบตื่นเต้นใช่
entertain เก่ง
อืมสอนแล้ว
แล้วก็เออดีตรงที่ว่ามีการวัดผลเด็กด้วยรอบนี้มีการวัดผลที่ชัดเจนว่าเออให้เด็กไปแยกก็ต้องบอกว่าเพิ่มสรุปอีกนิดเดียวเองเออเพราะว่าเรามีสื่อดีๆอยู่แล้วไง
จบหน่วยแล้วด้วยอย่างนั้นนะ กลัวมันเบื่อ
เชิญน้องค่ะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ใช่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะเลยค่ะ
เทอมหน้าจะได้อยู่กลุ่มเดียวกันไหม
อยู่ต้องได้อยู่สิ